สวัสดีครับมาพบกับพวกเราทีมงาน9 Perfect Car ครับผมบอย9 Perfect Car นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีรถดีๆมาอยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับรุ่นที่ผมอยากจะนำเสนอต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัว7ที่นั่ง เหมาะกับลูกค้าที่กำลังหารถครอบครัวไปใช้งานในราคาที่สบายๆกระเป๋านะครับ ส่วนรุ่นที่ผมอยากจะบอกนั่นก็คือ TOYOTA FORTUNER นะครับ เรามีทั้งเครื่อง 2,500 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะครับทั้ง 3 คันนี้เรามีทั้งดำและก็ขาวสำหรับคลิปนี้ที่ผมนำเสนอ 3 คันนี้อยากจะนำเสนอคันสีขาวนี้ก่อนนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับปี 2015 นะฮะ สภาพรถองค์ประกอบโดยรวมรถสวยมากรถหายากจริงนะครับกว่าจะได้มาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะเฟ้นหามาเลยคัดให้กับลูกค้าของ9 Perfect Car โดยตรงใครที่กำลังหารถรุ่นนี้ใช้อยู่ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ องค์ประกอบ ภายนอกโดยรวมนะครับสะอาดสะอ้านมากส่วนคันขวามือของผมนะครับจะเป็นเครื่อง 3.0 V Auto ขับ 2 เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นปี 2014 ครับ สีดำสดงดงามสดใสมากนะครับ เดี๋ยวให้ชมภายในคร่าวๆนะครับ ก็ ลูกค้าที่อยากจะชมองค์ประกอบของรถไม่ว่าจะเป็นภาพภายนอกภายในหรือรายละเอียดของรถน่ะคลิกมาที่เพจ9 Perfect Car ได้นะครับเราลงข้อมูลรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วนะครับลูกค้าลองเข้าไปดูได้ว่าราคารายละเอียดผ่อนจำนวนเงินดาวอะไรพวกนี้นะครับ องค์ประกอบภายในของคันนี้สะอาดสะอ้านมากนะครับเบาะหนังเนี่ยเป็นโทนสีดำปรับไฟฟ้านะครับมีระบบ Cruise Control นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูแถว2นิดนึง อ่ะจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่ากว้างขวางนะ ใครที่กำลังจะหารถครอบครัวไปใช้โดยที่แบบว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับผ่อนสบายๆ10,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยคันนี้ผมแนะนำเลย พรมเข้ารูปเนี่ยทาง9 Perfect Car เราให้ฟรีนะครับอันนี้คือตัดให้ใหม่เลยนะครับเป็นพรมเข้ารูป 5D นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคันสีขาวด้านท้ายนิดนึง องค์ประกอบของรถต้องบอกว่านางฟ้าจริงหายากนะครับกว่าจะได้มาแต่ราคานี้ต้องบอกว่าเฟ้นหาแบบ คือลูกค้าที่แบบไปกล่อมเข้ามาเลยนะครับกว่าเขาจะยอมขายมาให้เราได้นะฮะ ก็ ลูกค้าที่กำลังกังวลเรื่องของสถานการณ์โควิดอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะฮะไปเซ็นให้ถึงที่บ้านนะครับหรือจะส่งมอบรถอย่างเงี้ยเราก็มี แอดมินนะครับไปส่งมอบรถให้ถึงลูกค้าถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในคันนี้คร่าวๆนิดนึง รถเพิ่งเข้ามาครับนะฮะไม่ต้องทำอะไรมากเลย เดี๋ยวดูภายในคันนี้นิดนึง คันนี้ก็จะเป็น 2.5 ที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับเบาะภายในสีดำเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะ ใช้งานได้ปกติเลยดีเยี่ยมเลยภายในสะอาดสะอ้านมาก เรามีไฟแนนซ์รองรับให้กับลูกค้าทุกธนาคารนะครับ ก็หรือใครที่มีรถใช้อยู่ อยากจะเอามา turn หรือเอามาประเมินราคาเนี่ยเราประเมินให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อยากจะประเมินเสร็จปุ๊บเอาตังค์เก็บไว้ออกคันนี้เป็นฟรีดาวน์ก็ได้ หรืออยากจะเอามาเป็นเงินดาวน์เลยก็ได้เราจัดให้นะครับเดี๋ยวผมให้ลองดูเครื่องยนต์คร่าวๆนิดนึงดีกว่า ในคลิปนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 VN Turbo เป็น Common Rail นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่คนไทยนิยมมากนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นเครื่องดีเซลก็จริงแต่ลูกค้าที่ใช้อยู่ Fortuner อยู่ก็จะรู้ดีว่าเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านมาก อุปกรณ์ของรถนะครับ รถไม่เคยมีชนมาดูจากน็อตพวกนี้เราคัดสรรมาให้อย่างดีนะฮะ เดี๋ยวด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็น 3.0 เหมือนกัน เรามีทั้งขาวและก็ดำนะครับ ลูกค้ามีให้เลือกหลากหลายนะครับว่าอยากจะได้สีขาวหรือสีดำหรืออยากจะหารถรุ่นไหนของ 9 Perfect Car นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner Mu X Pajero หรือแม้กระทั่ง Honda HR-V CRV ลองคลิกเข้ามาสอบถามที่เพจของ 9 Perfect Car ได้ หรืออยากจะได้ข้อมูลที่ แน่นอนครบถ้วนชัดเจน โทรหาเราที่ 02-157-2829 เรามีแอดมินคอยตอบโจทย์กับลูกค้าแทบจะ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจคลิปหรือรถรุ่นไหนนะครับ กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าผมจะนำเสนอรถรุ่นไหนต่อนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ